สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แตงไทยมีรถมาแนะนำใหม่นะคะ รุ่น TOYOTA CAMRY นะคะ ปี 2012 นะคะ และรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นไฮบริดด้วยนะ รุ่นไฮบริดก็คือจะเป็นยังไงจะดียังไง ก็คือมันประหยัดน้ำมันนะคะ ทุกคนประหยัดไฟฟ้าอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ เรามาชมกันดีกว่าว่าด้านหน้าน้องจะเป็นยังไง อันดับแรกเรามาดูที่กระจังหน้านะคะกระจังหน้าก็น้องก็จะเป็นแบบนี้จะเป็นแบบโครเมียมค่ะทุกคนแล้วก็จะเป็นขั้นแบบนี้เดิมๆจากโรงงานเลย และไฟนะคะ ไฟมองข้างเนาะ ไฟด้านข้างไฟเลี้ยว ก็จะเป็น3ช่องนี้ เป็น3ช่องนี้แล้วก็จะเป็นไฟตัดหมอกไปเลยนะคะ แบบนี้เลย มีไฟตัดหมอกให้แล้วก็ล้อนะคะล้อก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงาน แล้วก็กระจกมองข้างกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีไฟตรงนี้นะ มีไฟตรงนี้ด้วยค่ะ ทุกคนทุกคนและตรงประตูนะคะ นี่ประตูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมทุกคนเห็นไหมแต่ว่าแบบนี้มันคือเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ทุกคนเป็นแบบนี้เลย ทุกคนมันก็สะดวกเนาะเราก็เปิดอย่างนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปเราไปดูที่ด้านหลังกันดีกว่าว่าด้านหลังจะเป็นแบบไหนนะคะ มา ทุกคนและนี่นะคะ นี่ก็จะเป็นโซนด้านหลังของน้องแคมรี่ตัวนี้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวด้านหลังนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยเดิมๆจากโรงงานค่ะ และนี่ก็จะเป็นโซนด้านในนะคะ ทุกคนอันดับแรกเลย เราไปดูที่คอนโซลด้านหน้านะคะ นี่พวงมาลัยเนาะพวงมาลัยก็จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ทุกคนและยังไม่พอรถคันนี้นะคะ เป็นแบบปุ่มสตาร์ทมือ และแอร์คันนี้นะคะแอร์ก็จะเป็นแบบ แอร์ดิจิตอลค่ะทุกคนเกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์ออโต้ค่ะทุกคนเนี่ยมันจะดีตรงที่แบบว่าออโต้เนาะมันก็จะขับสะดวกสบายมาก จะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ใส่ใช้ได้ และรถคันนี้นะคะก็จะเป็นแบบวิทยุธรรมดาเป็นแบบพวก MP3 อะไรเงี้ยใช้ได้ปกติเลยแบบ ซีดีนะคะ ทุกคนใช้ได้เนาะทุกคนแบบว่าเนี่ยซื้อไปแบบไม่ชอบเราไปเปลี่ยนได้เปลี่ยนเป็นหน้าจอได้ค่ะทุกคนใช่ และรถคันนี้นะคะก็จะเป็นแบบเบาะ มาดูที่เบาะกันเบาะก็จะเป็นแบบเบาะหนังไฟฟ้านะคะ ทุกคนเป็นไฟฟ้ายังไงนี่นะคะ เราสามารถปรับได้จะมีปุ่มด้านข้างของน้องนะคะ นี่อันดับแรกเลยนี่เราปรับเบาะแบบว่าเอนหลังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคนอยากมาด้านหน้าเราก็กดปุ่มด้านหน้า นี่มันจะมีปุ่มข้างๆตรงนี้นะแล้วเราเนี่ยเอนไปด้านหลังก็ได้ค่ะ นี่ อุ้ยตรงนี้ทำไมแบบว่าไม่ถึง ยาวไปอะไรอย่างนี้เรากดนี้เลย นี่นะคะน้องก็จะเลื่อนให้แบบนี้เลยเราไม่จำเป็นต้องมาเอนอะไรมากดปุ่มอะไรนะคะ ทุกคนนี่ไฟฟ้าจบ หรือว่าโอ้ยใกล้ไป นี่เราก็ปรับงี้เลย ง่ายสะดวกมากค่ะทุกคน ใช่ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรืออะไรเงี้ยเราสามารถสอนเขาได้เลยกดแค่นี้เลื่อนได้เลย น้องไม่จำเป็นต้องมาอย่างนี้เลย สะดวกมากค่ะทุกคนปลอดภัยด้วยใช่ และเรามาดูตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้โซนตรงนี้เนาะ ช่องวางของอันดับแรกเลยตรงนี้เลยดีกว่าอยากนำเสนอ ใหญ่มากค่ะทุกคนแล้วก็ยาวดูดิแขนหนูอะเท่านี้แขนหนูเลยเนี่ยมันลึกนะคะ ทุกคนความลึกอะใส่ของเนี่ยเยอะใส่เอกสารสำคัญของรถได้เลยค่ะ ตรงนี้ทุกคน ช่องก็คือใหญ่มากค่ะ นี่สะดวกแล้วเก็บอย่างนี้ได้เลย และนี่ก็จะเป็นแบบว่าช่องแบบว่าสมมติชาร์จแบตนะคะ ทุกคนสาย USB เงี้ยเราสามารถแบบว่าชาร์จตรงนี้ได้เลยค่ะ ทุกคนและมีแบบช่องเล็กๆ ให้วางของวางบัตรอะไรอย่างนี้ได้ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่า ที่วางแก้วมี2ช่อง จะแบบว่าสมมติลูกค้าแวะซื้อกาแฟอะไรเงี้ยเราก็วางได้เลย2ช่องนะคะ ทุกคนไม่มันจะสะดวกกับเรา ใช่และตรงนี้นะคะ นี่ ก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยมีที่จุดบุหรี่ให้ แล้วก็มีช่องเล็กๆ ไว้วางเอกสารเล็กๆน้อยๆนะคะ ใช่ทุกคนต่อไปเราไปดูที่ด้านหลังกันดีกว่าว่าจะกว้างขนาดไหนจะนั่งสบายไหมจะยังไงเราไปชมกันดีกว่า และนี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นโซนด้านหลังนะคะ เบาะที่นั่งข้างหลังนะคะ อันดับแรกเลยเรามาดูที่ตรงนี้กันดีกว่า มีแอร์ด้านหลังด้วยนะคะคันนี้เนาะและตรงนี้ด้วย สมมุติแบบว่า กระแทกแรงๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราจับอย่างนี้ได้เลย สะดวกมากค่ะทุกคนมีทั้งสองฝั่งเลยหรือว่าจะเป็นตรงนี้ก็ได้ใช่ค่ะตรงนี้ ดีมากค่ะทุกคนซื้อไปก็คือคุ้มอยากแนะนำที่วางของก็มีเนี่ยใส่ของอะไรสำคัญใดๆนะคะ แล้วข้างล่างก็จะเป็นช่องวางแก้วได้ วางแก้ววางอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีตรงนี้เล็กๆน้อยๆใส่ของได้เล็กๆน้อยๆนะคะและรถคันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ใช่แล้วก็เป็นแบบเบาะหนังทั้งคันเป็นสีแบบเดียวกันเลย นี่เลยค่ะทุกคน และยังไม่พอนะคะ ทุกคนเรามีตรงนี้ด้วยนะคะ แบบว่าสมมุตินั่งแค่2คนงี้เนาะเราพับอันนี้ลงได้ นี่ค่ะทุกคนเรามาดูใกล้ๆมีแก้ว มีที่วางแก้วนะคะมีที่วางมือได้เงี้ยนั่งสบายมากค่ะทุกคนมี2ช่องก็คือแก้วสองแก้วได้วางได้เลย ตรงนี้ก็มีที่วางมืออย่างนี้เลยค่ะ ทุกคนก็คือสบายมากหรือว่าไม่ใช้แล้วนั่งกัน3คนนั่งกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จับขึ้นอย่างนี้ได้เลย ปิดอย่างนี้ได้เลยค่ะ ทุกคนก็คือจะเนียนมาก นี่ ก็คือฟังก์ชันน้องเยอะมากค่ะ ทุกคนซื้อไปก็คือคุ้มไม่ว่าจะเป็นแอร์หลังที่จงที่จับที่วางของแก้วอะไรเงี้ยก็คือดีมากค่ะทุกคนก็คือกว้าง โอเค ใช่แล้วตรงนี้ก็จะกว้างมากค่ะใหญ่มากค่ะ นี่แล้วพรมอ่ะมีแบบว่ามีแต่งมาให้แบบเขาใส่มาเรียบร้อยแล้วสวยแล้วค่ะทุกคนก็คือซื้อไปคือคุ้มจริงๆและความปลอดภัยนะคะทุกคนไม่ต้องห่วงเลย นี่คาด belt นะคะเรามีทั้งหมดเลยมีทุกที่3ที่นั่งเราก็มี belt ให้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กหรืออะไรเงี้ยเราสามารถแบบเดินทางไกลนี่เลยค่ะทุกคนปลอดภัยมีทุกช่องเลยค่ะ belt เนี่ยใช่ค่ะโอเคเราไปจบคลิปกันดีกว่า ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะถูกใจเจ้า Camry Hybrid ตัวนี้บ้างไหมคะก็คือถ้าเอาไว้ใหม่ คิดไม่ออก เอาใหม่นะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนถูกใจเจ้า Camry hybrid ตัวนี้บ้างไหมคะ จะบอกค่าตัวคันนี้นะคะ ค่าตัวคันนี้อยู่ที่ราคาแค่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนสำหรับใครที่สนใจสามารถทักมาที่แชทเพจได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อมาที่เบอร์ของน้องแตงไทยได้เลย ก็คือเบอร์ 0984722181 นะคะสำหรับท่านใดที่บอกว่าดูมาจากเพจน้องแตงไทยแล้วก็จะมีโปรโมชั่นดีๆให้เนาะเรามีราคาเบาๆให้เรามีโปรโมชั่นดีๆมากมายแถมให้นะคะทุกคนสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะคะมีอะไรแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับใครที่แบบว่าติดแบล็คลิสต์ติดบูโรติดปัญหาอะไรใด ๆ ก็คือเคยทำอะไรที่แบบ ติดมาเนาะเรามีไฟแนนซ์มากกว่า10ไฟแนนซ์สามารถแบบว่าแก้ปัญหาให้คุณได้ ก็คุณก็มาปรึกษาเราได้เลยนะคะ ทุกคนเรามีทางออกให้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ทุกคนโอเคสำหรับวันนี้แตงไทยต้องไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ